If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ เฟซบุ๊ค กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า สื่อสเปนแฉเบเยรินหวังยกเลิกสัญญาอาร์เซนอลขาแข้งลาลิก้าถาวร เอ็กตอร์เบเยรินแบ็คขวาชาวสเปนิชเตรียมขอยกเลิกสัญญาที่เหลืออยู่หนึ่งปีกับอาร์เซนอลต้นสังกัดในพรีเมียร์ลีกเพื่อหวังจะได้ค้าแข้งกับเรอัลเบติสแบบถาวรตามรายงานจากเมโทรแข้งวัย ยี่สิบเจ็ด ปีถูกทีมจากลาลิก้ายืมไปใช้งานเมื่อซีซั่นก่อนและลงเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบสาม นัดพร้อมทั้งมีส่วนสำคัญช่วยพาทีมคว้าแชมป์โคปาเดลเรได้สำเร็จตามปกติแล้วเบเยรินจะต้องกลับมารายงานตัวกับอาร์เซนอลในช่วงพรีซีซั่นแต่จากรายงานของเอสตาดิโอดิปอร์ติโวสื่อในสเปนระบุว่าเจ้าตัวแสดงความต้องการที่อยากจะค้าแข่งกับเรอัลเบติสอย่างถาวรมากกว่า สื่อดังกล่าวยังระบุต่อไปว่าเดอะกันเนอร์ตั้งค่าตัวเอาไว้ที่ประมาณแปดล้านแต่ทางนักเตะหวังจะขอยกเลิกสัญญากับสโมสรที่เหลืออยู่เพียงปีเดียวซึ่งกรณีนี้เคยเกิดขึ้นกับอดีตผู้เล่นหลายคนอย่างเมซุตโอซิล ปีแอร์อเมริกโอบามยอง และคาลัมแชมเบอร์มาแล้ว อย่างไรก็ตามหากมีการยกเลิกสัญญากับเบเยรินจะไม่กระทบกับตำแหน่งแบ็คขวาในทีมเพราะพวกเขามีเซดริกโซอาเรสและทาคิเฮโร่โทมิยาสึประจำการอยู่แล้วซึ่งทั้งคู่ก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจตลอดซีซั่นที่ผ่านมาด้วยรู้แล้วจะหนาวสื่อเผยค่าแรงวีเอร่าว่าที่แข้งใหม่อาร์เซนอลฟาบิโอวีเอร่ามิดฟิลด์โปรตุเกสของทีมปอร์โต้ตอบรับที่จะย้ายมาค้าแข้งกับอาร์เซนอลแล้วหลังจากสองสโมสรตกลงค่าตัวกันได้วีเอร่ายอมรับด้วยตัวเองว่ากำลังจะย้ายไปค้าแข้งกับเดอะกันเนอร์ในศึกพรีเมียร์ลีกภายใต้ค่าตัว สามสิบสี่จุดหนึ่ง ล้านปอนด์ราว หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาทรอแค่การเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการเท่านั้น ผมแฮปปี้กับปอร์โต้แต่มันเป็นโอกาสที่สำคัญในอาชีพนักเตะขุนพลทีมชาติโปรตุเกสชุด ยู ยี่สิบเอ็ด กล่าวกับเดอะมิเรอร์การเล่นในพรีเมียร์ลีกไม่ง่ายแน่นอนแต่ผมสัญญาว่าจะทำงานทำงานทำงานเอเย่นต์ของผมจัดการดีลนี้ระหว่างสองสโมสรและผมตอบตกลงเพราะมันมีความสำคัญต่อทุกฝ่ายผมดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทางทีวีเสมอต่อดีลนี้จอร์จเมนเดสซูเปอร์เอเย่นต์เป็นผู้อยู่เบื้องหลังช่วยให้วีเอร่าย้ายมาค้าเกือกที่เอมิเรตส์สเตเดียมไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด และจะเป็นการเสริมทีมรายที่สามในซัมเมอร์นี้ของสโมสรในลอนดอนต่อจากแมตต์เทอร์เนอร์นายทวารทีมชาติสหรัฐและมากินยอสปีกดาวรุ่งชาวบราซิลขณะเดียวกันเดอะไทม์สื่ออีกสำนักได้เผยค่าแรงที่วีเอร่าจะได้รับกับว่าที่สโมสรใหม่ของเขาว่าทีมของมิเกลอาริต้าสามารถประหยัดรายจ่ายในด้านนี้ได้อย่างไม่น่าเชื่อเนื่องจากนักเตะวัย ยี่สิบสอง ปีจะได้ค่าแรงเป็นตัวเลขแค่ ห้า หลักเท่านั้นเพียงแค่สัปดาห์ละ สี่หมื่นสองพัน ปอนด์ราว หนึ่งจุดแปด ล้านบาททางการโมนาโกคอนเฟิร์มแยกทางอดีตแข้งปืนเชสฟาเบกัสอดีตห้องเครื่องอาร์เซนอลและเชลซีกำลังจะกลายเป็นแข้งฟรีเอเย่นต์ช่วงซัมเมอร์นี้หลังล่าสุด อาร์ เอส โมนาโกประกาศแยกทางเรียบร้อย อาร์ เอส โมนาโกสโมสรดังแห่งเวทีลีกเอิงฝรั่งเศส แถลงการยืนยันอย่างเป็นทางการเมื่อวันเสาร์ที่ สิบแปด มิถุนายน ว่าเชสฟาเบกาสกองกลางประสบการณ์สูงชาวสเปนิชจะเก็บข้าวของอำลาถิ่นสตาร์ดลุยเดอร์เมื่อหมดสัญญากับสโมสรสิ้นเดือนนี้ ฟาเบกาสย้ายมาร่วมก๊วนโมนาโกช่วงเดือนมกราคมปี สองพันสิบเก้า หลังจากที่กลายเป็นแข้งส่วนเกินของเชลซี อย่างไรก็ตามด้วยปัญหาบาดเจ็บรุมเร้าทำให้เจ้าตัวมีสถิติลงเล่นเกมลีกแค่ สอง นัดเท่านั้น ในซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ซึ่งรวมแล้วตลอดระยะเวลา สาม ปีครึ่งกับโมนาโก อดีตห้องเครื่องอาร์เซนอลวัย สามสิบห้า ปี ลงเล่นรวมทุกรายการ หกสิบแปด นัด ทำไป สี่ ประตู มิดฟิลด์ผู้ที่ลงเล่นเกมระดับอาชีพมาแล้วมากกว่า แปดร้อยสามสิบ นัด ซึ่งกำลังจะหมดสัญญาจะย้ายออกจากสโมสรที่เขาอยู่ด้วยมาเป็นเวลา สาม ปีครึ่ง แถลงการจากโมนาโกระบุ ทางนี้ฟาเบกัสยืนยันแล้วว่าตัวเขายังไม่มีแผนการที่จะแขวนสตั๊ดทางการอาร์เซนอลจับเอ็นเคเทียต่อสัญญายาวใช้เบอร์ใหม่ระดับตำนาน ปืนใหญ่อาร์เซนอลจับเอ็ดดี้เอ็นเคเทียต่อสัญญาออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เรียบร้อย พร้อมเปลี่ยนไปใช้เบอร์ สิบสี่ ในซีซั่นหน้า อาร์เซนอลสโมสรชั้นนำแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประกาศยืนยันจับเอ็ดดี้เอ็นเคเทียกองหน้าดาวรุ่งชาวเมืองผู้ดีต่อสัญญาระยะยาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อวันเสาร์ที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา หัวหอกวัย ยี่สิบสาม ปีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงท้ายซีซั่นที่ผ่านมา หลังทำไป ห้า ประตูจากการลงเล่นตัวจริง แปด เกมในพรีเมียร์ลีก ขณะที่จะหมดสัญญากับปืนใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้ เอ็นเคเทียอยู่กับอาร์เซนอลมาตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี ก็เลื่อนชั้นขึ้นสู่ชุดใหญ่ในปี สองพันสิบเจ็ด และได้ลงเล่นไปแล้ว เก้าสิบสอง เกม ทำไป ยี่สิบสาม ประตู รวมทั้งติดทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี สิบเจ็ด นัด ทำไป สิบหก ประตู ขณะที่มิเกลอาร์เตต้ากุนซือปืนใหญ่เผย หลังเอ็นเคเทียต่อสัญญายาวถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ว่าผมดีใจที่เอ็ดดี้อยู่กับพวกเราต่อไป เขาเป็นตัวแทนของสิ่งที่เราเป็น และคุณค่าทั้งหมดของสโมสร เรามีความสุขมากที่เขาขยายสัญญาออกไป ตอนนี้เราต้องเริ่มทำงานและพัฒนาพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยม และบุคคลที่เรามีในตัวเขาต่อไป พร้อมกันนี้อาร์เซนอลยังยืนยันว่า เอ็นเคเทีย จะเปลี่ยนจากใช้เบอร์ สามสิบ ไปเป็นเบอร์ สิบสี่ ในซีซั่นหน้า หลังหมายเลขนี้ว่างอยู่ โดยคนสุดท้ายที่ใช้คือปีแอร์อเมริกโอบามยอง ขณะที่เทียรี่อองรี ตำนานกองหน้าสโมสรก็เคยใช้เบอร์นี้มาแล้ว ปืนใหญ่เปอีก เจ็ดสิบ ล้าน ปิดอีก สอง ดีล เดลี่เมลรายงานเขาว่าอาร์เซนอลเตรียมที่จะทุ่มเงินอีก เจ็ดสิบ ล้านในสัปดาห์นี้ เพื่อปิดดีลคว้าตัวกาเบรียลเชซุสกองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิซานโดมาร์ติเนสกองหลังจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ฟาบริซิโอโรมาโนบอกว่าอาร์เซนอลมีแผนที่จะยื่นซื้อลิซานโดมาร์ติเนสอีกครั้ง เขาเป็นเป้าหมายระดับสูงสำหรับอาร์เซนอล อย่างที่เดวิดออสตินเปิดเผยออกมาว่าอาแจ็กได้ปฏิเสธข้อเสนอเบื้องต้น และหวังว่าจะเก็บลิซานโดเอาไว้กับทีมต่อไป อย่างไรก็ตามความสำคัญในทุกวันของเอดู คือการจบดีลกาเบรียลเชซุสให้ได้ โกบราซิลรายงานเขาว่าอาร์เซนอลได้ยื่นข้อเสนอรอบใหม่ในวันนี้จำนวน สี่สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อกาเบรียลเชซุสกองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจากก่อนหน้านี้ข้อเสนอเบื้องต้น สามสิบ ล้านปอนด์ถูกปฏิเสธไปเมื่อสัปดาห์ก่อน เชซุสได้รับสัญญาณที่ดีกับโอกาสในการย้ายมาล่าตาข่ายให้กับอาร์เซนอล และนักเตะตอนนี้กำลังพยายามทำให้แมนซิตี้และเป๊ปกวาร์ดิโอลาตกลงตอบรับข้อเสนอทางอาร์เซนอล สกายสปอร์ตรายงานเขาว่าอาร์เซนอลเปิดฉากเจรจากับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเกี่ยวกับลิซานโดมาร์ติเนสกองหลังทีมชาติอาร์เจนตินาการติดต่อเริ่มมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนพฤษภาคมหลังจากจบซีซั่นตอนนี้ยังไม่มีการตกลงใดๆแต่ทั้งสองฝ่ายพร้อมที่จะเปิดฉากพูดคุยกันมิเกลอาริต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลชื่นชอบเจ้าของฉายา Butcher of Amsterdam ขณะที่ตัวนักเตะก็แสดงความสนใจที่จะเข้ามาร่วมโปรเจกต์ของกุนซือหนุ่มชาวสเปนิชเซซ่าลุยเมโรนักข่าวดังจากอาร์เจนตินาของทีสปอร์ตยืนยันเช่นกันว่าอาร์เซนอลยังคงจะเดินหน้าเจรจาเพื่อปิดดีลคว้าตัวมาร์ติเนสมาเสริมทัพต่อไป แม้ว่าข้อเสนอแรก สามสิบ ล้านยูโรจะถูกปฏิเสธไปแต่ทางอาแจกอยากที่จะรั้งนักเตะให้อยู่กับทีมต่อไป ส่วนในสัญญาของเขาไม่ได้มีการระบุค่าฉีกสัญญาเอาไว้แกรี่จาขอบจากเดอะไทม์รายงานเขาว่ามิเกลอาริต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลต้องการสองทางเลือกที่ดีในแต่ละตำแหน่งการมาของฟาบิโอวิเอร่าจะไม่กระทบกับดีลยูริติลมองแต่เขาบอกว่ามีความเป็นไปได้ที่กานิชาก้าจะย้ายออกไปมีสโมสรในอิตาลีให้ความสนใจเขาอยู่ลอนดอนอีฟนิ่งสแตนดาร์ดรายงานเขาว่าหลังจากปิดดีลคว้าตัวฟาบิโอวิเอร่าแล้วอาร์เซนอลมีความมั่นใจมากขึ้นว่าพวกเขาจะได้ตัวกาเบรียลเชซุสมาเสริมแดนหน้าแต่ยังไม่จบเท่านี้อาร์เซนอลยังต้องการราฟินญา ลิซานโดมาร์ติเนสและโยริติเลมองอีกสามคนฟาบิโอวิเอร่ากองกลางพรสวรรค์สูงชาวโปรตุเกสเปิดเผยความรู้สึกครั้งแรกหลังกำลังจะกลายเป็นผู้เล่นคนใหม่ของอาร์เซนอลเขากล่าวว่าการเล่นในพรีเมียร์ลีกไม่ใช่เรื่องง่ายและผมสัญญาว่าจะฝึกซ้อมฝึกซ้อมฝึกซ้อมเอเย่นต์ส่วนตัวของผมเป็นคนเดินเรื่องในการตกลงระหว่างทั้งสองสโมสร และผมตอบรับข้อเสนอเพราะมันสำคัญสำหรับทุกฝ่ายและผมตามดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมาตลอดเดอะไทม์รายงานข่าวว่าอาร์เซนอลเตรียมจะเปิดตัวฟาบิโอวิเอร่าภายในสุดสัปดาห์นี้หลังย้ายมาจากปอร์โต้ด้วยค่าตัว สามสิบสี่ ล้านปอนด์เขาจะเซ็นสัญญายาว ห้า ปีกับทีมดังจากลอนดอนเหนือและรับค่าเหนื่อย สี่หมื่นหกพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานข่าวว่าแมนซิตี้เตรียมปล่อยโอเล็กซานเดอร์ซินเซนโกออกจากทีมหลังจากเตรียมที่จะยื่นซื้อมาร์คคูคูเลเยอร์แบ็กซ้ายของไบรตันในเร็ววันนี้การตัดสินใจเกิดขึ้นมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมมีเอเวอร์ตันที่ให้ความสนใจในตัวซินเซนโกที่เป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของพวกเขา และยังมีสโมสรอื่นที่ให้ความสนใจเช่นกัน นอร์เทิร์นเอลโชรายงานข่าวว่านอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมน้องใหม่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ต้องการที่จะยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาด เอลี่เมลนายแข้งอเนกประสงค์ของอาร์เซนอล เอสตาดิโอดิปอร์ติโวรายงานข่าวว่าเอกตอร์เบยริน แบ็คขวาของอาร์เซนอลพร้อมที่จะเสียสละค่าเหนื่อยปีสุดท้ายกับทีมปืนใหญ่ ในความพยายามที่จะขอยกเลิกสัญญาและย้ายไปเล่นกับเรอัลเบติส อาร์เซนอลต้องการค่าตัวเบยรินแปดล้านปอนด์ แต่ทางฟูลแบ็กชาวสเปนิชวัย ยี่สิบเจ็ด ปี อยากที่จะค้าแข้งในลาลิก้าต่อไป และพร้อมที่จะเสียสละค่าเหนื่อย หนึ่งแสน ปอนด์เพื่อให้เขาได้ย้ายทีม แบรเลโนผู้รักษาประตูของอาร์เซนอลจูงมือแฟนสาวเข้าพิธีวิวาห์หลังจากงานแต่งต้องเลื่อนมาเมื่อ สอง ปีก่อน